การเลือกที่สลับซับซ้อนและมั่วมากสรุปมันจะได้สวกันไหมวะ เลือกนายกเลือกองค์กรอิสระติดตามการปฏิรูปประเทศให้ความเห็นชอบในการแก้ไขรัฐธรรมนูญขอเปิดอภิปรายรัฐมนตรีโดยไม่ลงมติที่เรียกว่าทั่วไปเพราะอำนาจสวเยอะเหลือเกิน ใครจะขอให้เขาเนี่ยช่วยเลือกเนี่ยมาหน่อยค่าสมัคร สองพันห้าร้อย นี่พูดกันแล้วนะไม่ใช่ผมพูดเองนะกกต.ก็ต้องต้องติดตามนะฮะ เมื่อคนสมัครระดับ ห้าแสน บวกลบเนี่ยนะ มันก็จะทำให้มีการร้องเรียนจำนวนมากระบบอย่างนี้นะรักษาการอยู่ยาวไม่น้อยกว่าหกเดือนแน่ๆ สวัสดีครับพบกับรายการเคลียร์ปมใน เพจ NewsClear ของ Post Today นะครับเราพบกันทุกวันจันทร์เป็นประจำนะครับอย่างที่บอกเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับว่าถ้าท่านต้องการที่จะรู้เรื่องอะไรอ่า inbox มาได้ตามข้างล่างนี้ฮะ ผมกับกองบรรณาธิการของ Post Today เนี่ยจะช่วยกันหาข้อมูลและเคลียร์ให้ท่านเข้าใจนะว่า ประเด็นที่ท่านต้องการรู้ประเด็นที่สังคมต้องการรับทราบเนี่ยมันจะจบอย่างไรมันจะไปต่อยังไงนะเพื่อที่จะป้องกันเรื่องความสับสนที่หลายๆคนบางทีรับข่าวสารเยอะจนสับสนมาที่นี่ฮะ เคลียร์เรื่องเดียวเคลียร์จบเคลียร์ปมนะวันนี้ เรามากันเรื่องของสวเลือกสวทำไมบอกว่าโคตรมั่วเลย พอโคตรมั่วปั๊บเนี่ยรักษาการสวซึ่งปัจจุบันเนี่ยหมดอายุหมดวาระตั้งแต่วันที่สิบพฤษภาคมที่ผ่านมาผู้ต้องการเป็นสวระดับอำเภอนะครับคนไปสมัครกันมากคาดการกกตบอกว่าจนถึงวันสมัครปิดรับสมัครเนี่ยน่าจะ ห้าแสน บวกลบนะ ห้าแสน บวกลบไปสมัครกันเยอะเลือกกันยากแน่นอนแต่ทำไมคนสมัครเยอะครับเพราะอำนาจสวเยอะเหลือเกินถ้าเราไปเปรียบเทียบอำนาจสวนะครับยุคลุงตู่ ตอนที่มานะครับตอนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เนี่ยอำนาจมหาศาลเลือกนายกเลือกองค์กรอิสระติดตามการปฏิรูปประเทศให้ความเห็นชอบในการแก้ไขรัฐธรรมนูญขอเปิดอภิปรายรัฐมนตรีโดยไม่ลงมติที่เรียกว่าทั่วไปห้าปีที่ผ่านมาเนี่ยการอภิปรายเนี่ยเกิดขึ้นครั้งเดียวไม่ได้เกิดรัฐบาลลุงตู่นะแต่เกิดขึ้นในรัฐบาลเศรษฐาเพราะ ผมบอกมาตลอดนะครับไม่มีใครไปอภิปรายคนทำคลอดตัวเอง ลุงตู่ทำคลอดสวชุดปัจจุบันที่เป็นรักษาการเนี่ยครับ แต่สวชุดใหม่หรือรักษาการสวชุดนี้อำนาจเลือกองค์กรอิสระยังมีอยู่อำนาจในการให้ความเห็นชอบหรือบล็อกการแก้ไขรัฐธรรมนูญยังมีอยู่อำนาจในการอภิปราย ชุดรัฐบาลยังมีอยู่อำนาจในการติดตามปฏิรูปประเทศยังมีอยู่แต่อำนาจเดียวที่ไม่มี นั่นคือเลือกนายก แปลว่าอำนาจเลือกนายกหมดไปนะฮะอำนาจเลือกนายกเพราะฉะนั้นเนี่ย คนถึงอยากเป็นมากสวเนี่ยครั้งนี้เนี่ยมีทั้งอยากสมัครเพราะอยากไปเป็นสว อันที่สองอยากสมัครเพราะอยากเป็นผู้เลือก ว่ากันว่าคนที่เป็นผู้เลือกเขาคิดแล้วว่าเขาเลือกได้สามโหวต เลือกกลุ่มตัวเองเลือกไขว้ ถ้าใครจะขอให้เขาเนี่ยช่วยเลือกเนี่ย มาหน่อยค่าสมัคร สองพันห้าร้อย ขอเอ่อขอบวกหน่อยได้ไหมฮะสามโหวตเนี่ยเท่ากับว่าถ้าโหวตละ ห้าพัน ก็ หมื่นห้าพัน นี่พูดกันแล้วนะไม่ใช่ผมพูดเองนะพูดกันแล้วถึงมีการจัดกลุ่มมีอะไรต่างๆเนี่ย กกต.ก็ตั้งต้องติดตามนะฮะวันที่เขากำหนดให้มีพระครม.เห็นชอบร่างพระราชกฤษฎีกาเลือกสวเนี่ยตั้งแต่เดือนเมษาที่ผ่านมา เมื่อมีพระราชกฤษฎีกาเลือกสมาชิกวุฒิสภาหลังสมาชิกวุฒิสภาชุดนี้ได้ครบวาระลงเมื่อวันที่สิบที่ผ่านมานะครับกกต.ให้ผู้สนใจเข้าร่วมรับใบสมัครล่วงหน้าตั้งแต่สัปดาห์ที่ผ่านมา แต่วันที่รับสมัครจริงๆเนี่ยจะเกิดขึ้นในสัปดาห์หน้าคือวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบสี่ พฤษภาคมและกระบวนการที่กกต.ตั้งใจจะให้เดินไปตามนี้ ถ้ามองโลกในแง่ดีมองในแง่บวกของกกต.เนี่ยมันจะ smooth มากวันที่เก้ามิถุนายนเนี่ยครับจะเลือกสวครั้งแรกระดับอำเภอนะครับวันที่สิบหกมิถุนาอาทิตย์ถัดไปฮะ ก็จะเลือกสวระดับจังหวัด นะมองโลกในแง่ดีอีกจะเลือกระดับประเทศได้ในยี่สิบหกมิถุนาและประกาศผลนะฮะในวันที่สอง กรกฎาคมนะอันนี้เขาโลกมองโลกสวย แต่ข้อเท็จจริงเนี่ยเมื่อคนสมัครระดับ ห้าแสน บวกลบเนี่ยนะ มันก็จะทำให้มีการร้องเรียนจำนวนมาก ขั้นแรกคุณไม่สามารถประกาศ เรื่องผลของการเลือกสวระดับอำเภอได้ พอไม่ไม่สามารถประกาศสวระดับอำเภอได้เลือกจังหวัดได้ไหมไม่ได้นะ ไทม์ไลน์จะถูกเลื่อนไปหมด เพราะฉะนั้นเนี่ยผมคุยกับสวรักษาการสวปัจจุบันบางคนเนี่ยบอกโอ้โหระบบอย่างนี้นะ พวกเขารักษาการอยู่ยาว นะรักษาการอยู่ยาวไม่น้อยกว่า หกเดือนแน่ๆ นะที่จะทำให้กว่าจะได้สวชุดนี้และไปถึงขั้นที่บอกว่าอาจจะมีการล้มการเลือกตั้งสวเพราะไม่สามารถประกาศสวได้และตอนนี้กกต.ก็จับตาหลายคนหลายที่นะครับที่กำลังอ่าเนี่ยตัวอย่างนี้ให้เห็นว่ามันยุ่งยากเพราะว่าวิธีการเลือกนะฮะไม่ว่าระดับอำเภอคุณจะต้องแบ่งเป็นกี่กลุ่มกี่อะไรนะระดับจังหวัดอีกระดับประเทศให้ผ่านระดับอำเภอก่อนเถอะซึ่งยากมากนะหลังจากนี้นะครับเมื่อนั่นเนี่ยกกต.ที่บอกว่ากกต.จับตาเนี่ยเพราะวันก่อนเนี่ยคุณธนาธรเดินสายไปหาสื่อและประกาศในเรื่องของการรณรงค์ที่จะให้มีหนึ่งครอบครัว นะหนึ่งครอบครัวส่งตัวแทนผู้เลือกสวหนึ่งคนนะกกต.บางคนเนี่ยไปตีความว่าอันเนี้ยอาจจะผิดกติกาได้ในการไปเรียกว่าสร้างขบวนการสร้างเครือข่ายในการเลือกสวซึ่งเขาประกาศข้อห้ามไว้เยอะมากนะครับคุณธนาธรก็ยังเดินหน้านะฮะ พูดเมื่อปลายเดือนที่แล้วเดินหน้ารณรงค์แบบไม่กังวลว่าไม่กลัวฮะในเรื่องนี้และตอนนี้เนี่ยผู้สมัครสวหลายคนเนี่ย ฟ้องกกต ยังไม่ถึงขั้นเลือกเลยฟ้องแล้วอย่างเช่นอดีตคณบดีคณะ ศิลปศาสตร์ธรรมศาสตร์เนี่ยเขาไปฟ้องต่อศาลปกครองว่ากกตเนี่ยให้อำนาจใช้อำนาจมากเกินไปโดยเฉพาะเรื่องการห้ามแนะนำตัวนู่นนี่นั่นข้อกำหนดยุบยับเป็นการละเมิดสิทธิเสรีภาพนะครับทีนี้อย่างที่บอกนะครับว่าการเลือกล้มการเลือกตั้งอาจจะเกิดขึ้นเพราะมีการทำผิดกฎหมายหรือว่าระเบียบของกกตกกตก็ฟูฟันสวไม่ว่าจะเป็นการชี้ชวนการรวมกลุ่มการ สื่อความการแนะนำตัวตอนนี้เราจะเห็นนะครับในแต่ละพื้นที่เนี่ยมีการจัดอบรมกกตดูอยู่ถ้าได้มาโดยไม่สุจริตเนี่ยครับก็จะมีการสั่งหยุดเลยนะถ้าเราไปดูเหตุแห่งการล้มการเลือกสวนี้ชัดเจนมาก การได้มาซึ่งสวหรือการเลือกตั้งที่ไม่สุจริตนะครับก็จะทำให้เป็นเหตุในการล้มนะฮะซึ่งอันเนี้ยอย่างที่คุณแสวงบุญมีบอกนะครับโทษการทุจริตในการเลือกสวเช่นการซื้อเสียงการจัดจ้างให้ คนลงสมัครสวซึ่งมีแล้วเนี่ยจะมีโทษในการถูกเพิกถอนสิทธิการเลือกตั้งการจำคุกการปรับและหากได้นำตัวโดยไม่ถูกต้องตามกฎหมายนะครับมีความผิดเช่นเดียวกันนะครับ ตัดสิทธิทางการเมืองเขากลัวไหมตัดสิทธิทางการเมืองไม่ได้ติดคุกจริงที่ผมบอกนะฮะเหตุแห่งการล้มสวเนี่ยนะครับก็จะบอกว่าเรื่องแรกที่สุดนี่นะสวเป็นไปโดยไม่สุจริตมีคนจะไปฟ้องคนไปร้องแล้วนะคุณธีรยุทธ์ที่เคยร้องยุบพรรค ก้าวไกลเนี่ยไปร้องกับผู้ตรวจการแผ่นดินรัฐสภาให้ล้มการเลือกตั้งสวแหละ ปัญหาก็คือว่าคำร้องนั้นอาจจะตกไปเพราะการเลือกตั้งยังไม่เกิดคุณไปร้องแล้วร้องเร็วไปแต่เชื่อว่าเขาร้องซ้ำแน่นะครับแล้วก็ที่บอกนะครับเพราะว่ามันจะมีเหตุเยอะและกลุ่มอำนาจเก่าจะเป็นสวกระบวนการสวกลุ่มอำนาจเก่าที่ต้องการที่จะให้ล็อกพวกตัวเองเนี่ยอยู่เพราะกลัวว่าสวที่ได้มาจะเป็นสวสีส้มเสียเยอะ ก็จะทำให้การคงอยู่ซึ่งอำนาจยากเพราะฉะนั้นเนี่ยจะมีกระบวนการในการร้องไปสู่กกตเพื่อพิจารณาล้มการเลือกตั้งหรือบางคนร้องตรงไปที่ศาลรัฐธรรมนูญเลย มันมีตัวอย่างนะครับในการเลือกตั้งเป็นโมฆะเนี่ย เราเห็นสองเหตุนะครับในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า กับปี สองพันห้าร้อย ห้าสิบเอ็ด หรือ ห้าสิบสี่ เนี่ยผมจำไม่ได้ มีการล้มสองครั้งในการเลือกตั้งศาลรัฐธรรมนูญชี้ว่าเป็นการเลือกตั้งโดยไม่สุจริตนะครับแค่ คุณหญิงพจมานตอนนั้นชินวัตรตอนนี้รามาพงษ์นะฮะ ไปเลือกตั้งและตั้งคูหาที่เขาเรียกว่าหันคนกาเนี่ยหันก้นให้สามารถที่จะส่องกล้องส่องไปเห็นว่าคนกากาอะไรนะฮะเขาเรียกว่าการเลือกตั้งเป็นไปโดย ไม่มีความลับแปลว่าล่วงรู้ว่าเขาไปกาอะไรก็ผิดแล้วกติกานิดเดียวนะผิดยุบหรือว่ายกเลิกการเลือกตั้งเลยถ้ายกเลิกการเลือกตั้งทำไงฮะสวชุดปัจจุบันที่รักษาการอยู่เนี่ยจะรักษาการไปเรื่อยๆเพราะในรัฐธรรมนูญไม่ได้กำหนดว่า จำเป็นต้องประกาศสวได้ภายในกี่วัน เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่มีโทษอะไรทั้งสิ้นกกตก็เลือกไปเรื่อยๆฮะ เลือกไปเรื่อยๆเรื่อยๆ มันทำให้สวชุดนี้เนี่ยฮะสบายใจเฉิบยังกินเงินเดือนประชุม ตรวจสอบเรื่องนั้นเรื่องนี้ซึ่งตอนนี้จะมีองค์กรอิสระมากมายหลายคนที่จะต้องถูกคัดเลือกเพราะบางคนครบวาระบ้างบางคนครบอายุเจ็ดสิบปีบ้างนะครับก็จะหมดวาระไปทั้งหมดทั้งมวลของการเลือกตั้งที่อย่างมั่วและโอกาสจุดจบยากเนี่ยมาจากคนนี้ฮะ คุณมีชัยฤชุพันธ์ซึ่งเป็น ประธานกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญนะฮะในชุดสามสิบห้าคนเนี่ยยกร่างการเลือกที่สลับซับซ้อนและมั่วมากจนกระทั่งตอนนี้ทั้งประเทศบอกสรุปมันจะได้สวกันไหมวะ ผมว่ายากนะและติดตามเรื่องใหม่ต่อไปจากเคลียร์ปมของเพจ NewsClear Post Today วันนี้สวัสดีครับ